สวัสดีครับ มายแซงก้าออนทัวร์ครับ เช้านี้อันสดใสนะครับ ก่อนจะไปทำงานนะครับ เติมพลังงานกันสักหน่อยนะครับ วันนี้ต้องทำกับข้าวกินเองนะครับ โดยมีกับข้าวที่กินไม่หมดเก็บไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้จะเอามาใส่กับเส้นกินนะครับ ทำง่ายๆครับ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะครับ แค่ใส่หม้ออุ่นให้ร้อนแล้วก็ใส่เส้นลงไปครับ ก็ทานได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ว่าของที่กินไม่หมดนะครับ อย่าตัดสินใจรีบทิ้งนะครับ ควรจะแช่ตู้เย็นหรืออุ่นไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะมีประโยชน์ในวันต่อไปก็ได้นะครับ หมายถึงของทุกอย่างนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราทานไม่หมดนะครับ ควรจะเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับ ค่อยตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้ของผมนะครับ ที่ผมไม่ตัดสินใจทิ้งก่อนนะครับ เลยมีประโยชน์สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับท่านที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ มายแซงก้า On Tour ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ